การวิวัฒนาการของจักรวาล เร่งตัวขึ้น โลกได้รับพลังงานจักรวาลที่เข้มข้นจากใจกลางกาแล็กซี โลกและมนุษยชาติกำลังอยู่ในช่วงเวลาสำคัญของการวิวัฒนาการ และการขึ้นสู่ระดับที่สูงขึ้น พลังงานจักรวาลที่ทรงพลังจากใจกลางกาแล็กซี กำลังทิ้งระเบิดโลกเร่งการวิวัฒนาการของเรา การไหลบ่าของแสงเหล่านี้กำลังชะล้างความหนาแน่น ออกจากสนามควอนตัมรอบตัวเรา และกระตุ้นการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกในทุกระดับ ดังนั้นการตื่นรู้ที่เกิดขึ้นในความเป็นจริงสามมิติของเรา กำลังถูกสัมผัส และตอบสนองโดยสิ่งมีชีวิตในระนาบการสั่นสะเทือนมิติที่5ของโลกใหม่ อาณาจักรเทวทูตผู้เชี่ยวชาญที่ขึ้นสู่สวรรค์ ในระนาบสาเหตุของจักรวาลและอื่นๆ ในขณะที่มนุษยชาติยังคงตื่นขึ้น ดวงอาทิตย์ ศูนย์กลางของเรากำลังเตรียมที่จะทวีความรุนแรงของคลื่นแสงที่ส่องมายังโลก การทวีความรุนแรงนี้จะสนับสนุนเหตุการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ และยังคงผลักดันการขึ้นสู่สวรรค์ของเราต่อไป คลื่นแสงที่มาจากดวงอาทิตย์ส่วนกลางมีความถี่ที่วิวัฒนาการสูง ซึ่งออกแบบมาเพื่อเร่งการเปลี่ยนแปลงจิตสำนึกของมนุษยชาติ ด้วยการเปิดใจ และยกระดับการสั่นสะเทือนของเรา เราสามารถดูดซับแสงที่ไหลบ่าเข้ามานี้ได้อย่างราบรื่นยิ่งขึ้น ความสำคัญของโลก เมื่อมนุษย์ตื่นขึ้นทางวิญญาณ เราจะยกระดับการสั่นสะเทือนและจิตสำนึกร่วมกัน จากความมืดสู่แสงสว่าง สิ่งนี้ส่งผลกระทบไปด้านนอก ขยายแสงสว่างไปทั่วระบบสุริยะและกาแล็กซีของเรา อารยธรรมกาแล็กซีที่ใจบุญ ได้รวมตัวกันเพื่อเป็นสักขีพยานในการขึ้นสู่สวรรค์ของโลก พวกเขาต้องการต้อนรับมนุษยชาติเข้าสู่ชุมชนกาแล็กซี ในขณะที่เรา มีคุณสมบัติเหมาะสม โลกเป็นดาวเคราะห์ที่มีรางวัลพร้อมทรัพยากรและชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ ระบบสุริยะของเรายังอยู่ในตำแหน่งที่มีค่าสำหรับการเดินทางและการพาณิชย์ เมื่อมนุษยชาติตื่นขึ้น เราจะเปิดช่องทางให้แสงกาแล็กซี่และเทคโนโลยีไหลเข้ามา สิ่งนี้เตรียมโลกให้เข้าร่วมสหพันธ์กาแล็กซี่แห่งสันติภาพ ความอุดมสมบูรณ์และการตรัสรู้มนุษย์ต่างดาวกำลังรอเวลาที่เหมาะสมสำหรับการติดต่อและเปิดเผยจำนวนมาก อย่างไรก็ตาม การติดต่อกับกาแล็กซี่อย่างเต็มรูปแบบจะไม่เกิดขึ้น จนกว่ามนุษยชาติจะบรรลุสันติภาพ ความสามัคคี และจิตสำนึกที่ขยายออกไป ยังมีงานต้องทำบนโลกก่อนที่เงื่อนไขจะเหมาะสม แต่การสั่นสะเทือนที่สูงขึ้นของมนุษยชาติที่ตื่นขึ้น จะดึงดูดความช่วยเหลือจากสิ่งมีชีวิตที่ใจบุญที่วิวัฒนาการแล้วมากขึ้น เหตุการณ์ครั้งใหญ่นี้ของการติดต่อแบบเปิด จะแสดงถึงความสำคัญของโลกในละครจักรวาลที่ยิ่งใหญ่กว่า เหตุการณ์ครั้งใหญ่นี้จะสร้างแรงบันดาลใจให้มนุษยชาติมารวมกันและตระหนักถึงศักยภาพร่วมกันของเรา นี่เป็นมุมมองที่ยกระดับ แม้ว่าความเป็นจริงจะยังคงซับซ้อนและไม่แน่นอน มนุษยชาติไม่ต้องสงสัยเลยว่าอยู่ท่ามกลางกระบวนการตื่นรู้และขึ้นสู่สวรรค์ครั้งยิ่งใหญ่ นี่เป็นช่วงเวลาสำคัญสำหรับโลกของเราในขณะที่เราก้าวเข้าสู่ความถี่และจิตสำนึกในมิติที่สูงขึ้น คลื่นพลังงานที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของแผนการอันศักดิ์สิทธิ์ที่จะปลุกเราให้ตื่นขึ้นสู่ธรรมชาติและศักยภาพที่แท้จริงของเรา เรากำลังถูกเรียกร้องให้โอบรับอำนาจอธิปไตยเสรีภาพและจิตสำนึกแห่งความเป็นหนึ่งเดียวที่ยิ่งใหญ่กว่า สิ่งนี้ต้องการให้เราทำงานภายในเพื่อรักษาและเปลี่ยนความคิดและความเชื่อของเรา เป็นสิ่งสำคัญมากที่เราต้องเข้าใจบทบาทของเราในการขึ้นสู่สวรรค์ร่วมกันนี้ ด้วยการทำหน้าที่ของเราในการปลุกและเปลี่ยนแปลงภายใน เราจะยกระดับการสั่นสะเทือนของทั้งหมด การตื่นของแต่ละคนของเราเกี่ยวพันกับการตื่นของมนุษยชาติ เวลาที่เราอยู่ต้องการให้เราขุดลึกลงไป เผชิญหน้ากับเงาของตัวเอง และก้าวเข้าสู่แสงอันศักดิ์สิทธิ์ของเรา สิ่งนี้ไม่ได้ง่ายหรือสะดวกสบายเสมอไป แต่เป็นสิ่งที่เราสมัครใจทำ รางวัลคือการขยายสู่ความรัก ความสุข และความอุดมสมบูรณ์ที่มากขึ้น ในขณะที่เราเปิดรับพลังงานที่ทรงพลังเหล่านี้ เราต้องยืนหยัดและมีสมาธิเชื่อมต่อกับโลก ใช้เวลาในการดูแลตัวเองและยกระดับการสั่นสะเทือนของคุณผ่านการปฏิบัติทางจิตวิญญาณ เชื่อมั่นในแผนการอันศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังคลี่คลาย ให้ความสำคัญกับการดูแลตนเองที่หล่อเลี้ยงร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณ เพื่อให้เกิดการฟื้นฟูและการจัดตำแหน่งผ่านการทำสมาธิ การสวดมนต์ และการไตร่ตรองอย่างมีสติ เราจะยกระดับความถี่ในการสั่นสะเทือนของเรา ปรับตัวเราให้เข้ากับจังหวะที่กลมกลืนของจักรวาล โอบกอดความไว้วางใจในการเปิดเผยแผนการอันศักดิ์สิทธิ์ โดยรู้ว่าแต่ละก้าวไปข้างหน้าได้รับการชี้นำจากภูมิปัญญาของกองกำลังที่สูงกว่า จงศรัทธาว่ามนุษยชาติกำลังตื่นขึ้นทีละหัวใจและจิตใจ มองเห็นโลกที่คุณต้องการจะอยู่ในนั้น รวบรวมคุณสมบัติเหล่านั้นด้วยตัวคุณเอง และกระจายแสงสว่าง เราทุกคนอยู่ด้วยกัน ทำงานภายในส่องแสงของคุณ แพร่กระจายความรัก และพูดความจริงของคุณ เมื่อหนึ่งในพวกเราตื่นขึ้น ทุกคนก็ได้รับประโยชน์ เราลุกขึ้นด้วยกัน ในขณะที่เราปรับตัวให้เข้ากับความถี่ที่เปล่งประกายออกมาจากดวงอาทิตย์ส่วนกลาง เรากลายเป็นท่อสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้ง พลังงานท้องฟ้าเหล่านี้มีสาระสำคัญของจิตสำนึกที่สูงขึ้น เรียกร้องให้เราขยายการรับรู้และตระหนักถึงความศักดิ์สิทธิ์โดยกำเนิดของเรา ด้วยการยกระดับการสั่นสะเทือนของเรา เราสอดคล้องกับกระแสจักรวาลแห่งความรักและการตรัสรู้ทำให้แสงสว่างซึมซับทุกแง่มุมของเรา ของการเป็นอยู่ของเรา ผ่านการทำงานร่วมกันของเสียงสะท้อนและการเปิดรับนี้ เราเร่งการเดินทางของแต่ละคนและส่วนรวมไปสู่การตรัสรู้ พวกเรารักคุณอย่างสุดซึ้ง พวกเราอยู่ที่นี่กับคุณ เราเป็นครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแล็กซี่ อาโฮ ออโรลาเล เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแล็กซี่